มึงทำได้แค่อาจารย์สายมูแหละ อย่างอื่นมึงไม่มีปัญญาหรอก เอาตรงๆผมก็ จุก จุกครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ แล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับผม แล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะโดน โดนขนาดนี้ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ มันมันเกิดขึ้นอย่างนี้ คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าตัวของผมอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมเป็นอาจารย์สายมูใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาค่อนข้างหนัก แล้วมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัวผมอะต้องเปลี่ยนเส้นทางตัวเอง แล้วก็ผมก็จะมาขายของ จริงๆผมก็เครียดอยู่ในใจอยู่แล้ว มีความกดดันในใจครับว่า มันเป็นการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่มันไม่ง่ายเลยอะกับคนอายุ สี่สิบเอ็ด แล้วแบบต้องเริ่มต้นเส้นทางใหม่อีกแล้ว หลังจากที่ประกาศไปแล้วว่าผมจะขายของ ผมก็ตั้งใจกับมันมาก แล้ววันช่วงประมาณสัปดาห์ที่แล้วมั้งครับ ผมก็ได้โพสต์เปิดรับฝากปักตะกร้านะครับในช่วงเทศกาล สิบเอ็ด สิบเอ็ด ผมก็โพสต์ไป มันก็มีผลตอบรับที่ดีครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมเพิ่งผ่านช่วงดราม่ามา ทั้งเอ็ม ทั้งแมทธิว ผู้ช่วยของผมและเด็กทุกคนแอดมินเขาจะพยายามไม่ให้ผมเห็นคอมเมนต์หรือข้อความต่างๆที่มันจะกระทบจิตใจผมว่าผมเป็นคนที่ไม่สู้คน แล้วผมเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะเซนซิทีฟกับเรื่องแบบนี้ แต่มีช่วงเมื่อวาน นะครับ ช่วงเมื่อวาน เราไปถ่าย เอ็ม วี กัน เราไปถ่ายงานกัน แล้วผมก็ไปได้เห็นคอมของน้องที่เขาทำงานอยู่ ที่เขากำลังตอบลูกค้า เพราะว่าเราเอาแอดมินไปช่วยแบบในการถ่ายด้วย ผมก็ไปเปิดดู มันจะมีอัลบั้ม อัลบั้ม อัลบั้มหนึ่งอะครับ ที่น้องซ่อนไว้ โดยปกติแล้ว อัลบั้มที่ผมเห็นเวลาที่น้องแคปหน้าจอไว้ แล้วก็แบบที่ผมจะเห็นนะ ผมจะเห็นเฉพาะแบบอัลบั้มรีวิวสบู่ อัลบั้มแบบ อ่า คนนั้นว่ายังไง เรื่องนี้ดียังไง แบบไหนยังไง เป็นรีวิวของลูกค้าซะส่วนมากนะครับ แต่ว่าในเครื่องนั้นมันจะมีอีกอัลบั้มหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นอัลบั้มที่เขียนไว้ว่าแบบ ห้ามให้บอสดู แล้วเราก็คลิกเข้าไป มันเป็นการรวบรวม ความเกลียดชังไว้ในอัลบั้มนั้นนะ เช่น มึงทำได้แค่ อาจารย์สายมูแหละ อย่างอื่นมึงไม่มีปัญญาหรอก จะไปรอดเหรอ คือมันมีคำที่มัน เจ็บปวดเยอะมากนะครับ เหยียบย่ำมาก เหยียบย่ำศักดิ์ศรีการเป็นมนุษย์มาก เหยียบย่ำในทุกๆด้าน เอาตรงๆผมก็ จุก จุกครับ จริงๆแล้ว ตัวผมเองมีความกดดันที่อยากจะทำให้แบบลูกค้าที่มาฝากปักตะกร้าออกมาให้ดีที่สุด เราประชุมกันบ่อยมาก ทำงานกันหนักมาก แล้วผมก็มีความกดดันในใจลึกๆว่าแบบ เราจะทำให้ลูกค้าแบบประทับใจกับเราได้ได้มากแค่ไหน ทำได้หรือเปล่า แล้วเรามาเจอแบบนี้มันมันกลายเป็นว่าแบบ ผมเฟลมากนะเฟลแบบความ ความมั่นใจในตัวเองหายไปเลยอะมัน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบการเป็นอาจารย์สายมูของเราที่เราเคยเป็นน่ะ เราเชื่อแบบนั้นมันผิดมากเลยเหรอ แล้วมันทำให้มันมันแปลว่าใครก็ได้จะมาเหยียบย่ำเราอย่างนี้เหรอครับ เราก็ จากเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้เมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืน แต่แต่พูดไปเนาะ ผมผมเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาครั้งครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสถานการณ์เนี้ยมันเป็นการโดนดูถูกแบบเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นผมเริ่มทำสบู่นีออน แล้ว ตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ในครอบครัวของผมมันหนี้สินเยอะมากนะครับ และผมเริ่มขายของออนไลน์เมื่อประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้ว แล้วก็คนก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าการขายของออนไลน์มันจะสามารถทำเงินได้ แล้วตอนนั้นผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ แต่ผมก็แค่รู้สึกว่าตอนนั้นเราไม่มีทางเลือกในการทำอาชีพนะครับ ก็เลยต้องขายสบู่ออนไลน์ ตอนที่ผมกำลังนั่งทำรีวิวทำสบู่อยู่ตรงนั้นนะครับ มันก็มีคนคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทของพ่อ และเขาก็เป็นเจ้าหนี้ของพ่อด้วย เขาเดินมาถามว่าเฮ็ดยังเอ ก็คือแบบทำอะไรอยู่ เราก็บอกว่าขายสบู่ออนไลน์ครับอย่างเงี้ย แล้วเขาก็หัวเราะขึ้นมาแล้วบอกว่าแบบ เออ ขายให้มันได้ได้เยอะๆนะ พ่อมึงอ่ะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นหนี้กู หาเงินมาใช้หนี้กูด้วย แล้วเขาพูดเสร็จเรียบร้อย เขาก็หัวเราะแล้วก็เดินผ่านไป มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เหมือนเราโดนเหยียบย่ำมากๆ โดนดูถูกมากๆ โดนดูแคลนมากๆครับ แต่ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นการที่แบบตอบไปแล้วเขาหัวเราะออกไปแล้วเราปาดน้ำตาสู้ต่อ แล้วเราก็ไม่คิดว่าวันเนี้ย ที่เราต้องกลับมาเป็นพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มตัว เหตุการณ์เนี้ยจะเกิดขึ้นกับเราอีก แต่มันไม่ใช่แค่คนคนเดียว แต่มันผู้คนที่ค่อนข้างเยอะมาก ที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเกลียดเราได้มากขนาดนี้ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราอีกครั้งด้วยซ้ำ วันนี้ที่มาเล่าอ่ะ ผมอยากจะบอกตรงๆว่า ใช่ครับ ผมกดดันมาก ผมกลัวมาก แล้วก็ผมรู้ว่า ลึกๆมันมีคนที่พร้อมพร้อมที่จะแบบ ยินดีที่เห็นเราล้มให้ได้ แต่ท้ายสุดแล้วอ่ะ ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่ง ที่ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด มันไม่ต่างจากทุกคนทั่วไปหรอกครับ ให้พื้นที่ผมบ้าง ให้โอกาสผมบ้าง มันอาจจะมีบางอย่างที่เราอาจจะคิดไม่ได้ตรงกัน แต่ท้ายสุดแล้วผมก็เหมือนกับทุกคนนะครับ เวลาที่เราอยากทำอะไรบางอย่างให้กับชีวิตเรา เราเป็นเพียงแค่มนุษย์ตัวเล็กๆ ที่อยากได้รับโอกาสบ้างก็แค่นั้นเอง